นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์กำชับเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อม คุมเข้ม ป้องกันอัคคีภัยช่วงเทศกาลตรุษจีน นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ตรวจความพร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เช็คอุปกรณ์ดับเพลิง รถดับเพลิง รถบรรทุกน้ำ และเครื่องมือต่างๆ ให้สามารถใช้การได้อยู่เสมอ จัดเวรยามเฝ้ารับแจ้งเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกำชับคุมเข้ม ป้องกันอัคคีภัยช่วงเทศกาลตรุษจีน แจ้งเตือนประชาชนดับไฟและเทียนธูปทุกครั้ง หลังเซ่นไหว้บรรพบุรุษก่อนออกจากบ้าน เพื่อป้องกันอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น วันนี้ที่อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ นายสกล ไกรรณภูมิ นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ ธีรวิวัฒนกิจ รองนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ และนายคมกฤษสายชมพู ปลัดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ได้ตรวจความพร้อมของเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ตรวจเช็คอุปกรณ์ดับเพลิง รถดับเพลิง รถบรรทุกน้ำ และเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการบรรเทาสาธารณภัย ให้สามารถพร้อมใช้การได้อยู่เสมอ พร้อมทั้งกำชับเจ้าหน้าที่ให้จัดเวรยามปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึงนี้เฝ้าระวังรับแจ้งเหตุทั้งกลางวันและกลางคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและป้องกันเหตุที่อาจเกิดขึ้นในช่วงนี้ นายสกล ไกรรณภูมิ นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์กล่าวว่า ขณะนี้ใกล้ถึงช่วงเทศกาลตรุษจีน ที่คนไทยเชื้อสายจีนมีการจุดเทียนธูปเซ่นไหว้เจ้าและบรรพบุรุษกันตามประเพณี ประกอบกับช่วงนี้สภาพอากาศแห้งแล้ง มีลมกรรโชกแรง เสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ได้ง่าย และลุกลามรวดเร็ว ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับชีวิตทรัพย์สินและบ้านเรือนของประชาชน รวมไปถึงบ้านข้างเคียงได้ ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท หากเกิดเพลิงไหม้ขึ้น ทางเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จึงได้เตรียมความพร้อม ทางเจ้าหน้าที่ที่มีการตรวจเช็คอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการระงับเหตุเพลิงไหม้ ให้สามารถใช้การได้อยู่เสมอ และรถบรรทุกน้ำที่พร้อมเผชิญเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนั้นยังได้มีการจัดเวรยามเจ้าหน้าที่ รับแจ้งเหตุทั้งกลางวันและกลางคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็หลังจากผ่านช่วงปีใหม่มานะครับ เทศกาลที่จะถึงนี้ก็คือเทศกาลวันตรุษจีน ซึ่งเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ โดย ไทยคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยจะเข้ามาไหว้วันที่ ยี่สิบ เราก็ได้มีการประชุมแล้วก็มีการเตรียมพร้อมนะครับ เพราะคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยจะมาไหว้วันที่น่าจะวันที่ ยี่สิบ ในช่วงเย็นประมาณ สิบเจ็ด น.เป็นต้นไป แล้วก็เตรียมความพร้อมแล้วก็มอบหมายให้ป้องกันสาธารณภัยเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ตลอดจนเจ้าหน้าที่ได้เตรียมอุปกรณ์แล้วก็เรื่องรถแล้วก็อุปกรณ์ในการป้องกันเหตุอัคคีภัยที่จะอาจจะเกิดขึ้นนะครับให้พร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ
นายกฝากเตือน คนไทยเชื้อสายจีนที่อาจจะมีการไหว้เจ้าว่าออกก่อนจากบ้านมีการให้ดับธูปดับเทียนหน่อย
ก็ฝากฝากเป็นประจำทุกปีนะครับว่าเหตุอัคคีภัยเกิดจากความประมาทนะครับแล้วก็ความผิดพลาดที่เราคาดเดาไม่ถึงก็ฝากพี่น้องประชาชนครับได้ตระหนักแล้วก็ดูแลบอกหลานบอกบุตรหลานของทุกท่านนะครับว่าให้เตรียมความพร้อมส่วนทางเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ก็จะวสี่ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ที่จะลงพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบ ด้วยครับ